เราอยู่กันที่ทอร์เรนต์นะคะ เป็นย่านย่านหนึ่งที่คนมาเที่ยวลองบีชทะเลที่ America นะคะ โรงแรมโมเทลนะคะ ที่พักของเรา ห้า วันนะคะ น้อยห้องแต่ว่าก็เงียบเงียบสงบดีนะคะ Good morning ไปไหนครับวันนี้ครับ
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ค่ะ วันนี้เราก็มาเดินทางไป America นะคะ ผ่านกับสายการบิน EVA Air นะคะ ชั้น Premium Economy
แม่
นี่พื้นที่นะคะ ค่อนข้างกว้างมาก
ขอจริงเอาเอารถครับ
ยืดเหยียดขาสบายมากเลยอะทุกคน เนี่ย ดูดิด้วยเบาะเนี่ย โอ้โห ปรับนอน เบาะปรับเอนนอนได้สบายเลย เออ โอ้นี่เขาก็มีจอ จอให้ อันนี้เราจะนั่งเครื่องไปที่ไทเปนะคะ จะใช้เวลาประมาณ สี่ชั่วโมงนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่สนามบินไทเปไต้หวัน มาแวะพักเครื่อง สี่ชั่วโมง ตอนนี้ก็เป็นเวลา สี่ทุ่มสิบห้านาทีแล้ว คนก็ยังเยอะอยู่เลย มาแวะกินข้าวแล้วก็แวะดิวตี้ฟรี รอขึ้นเครื่องไปลง แอล เอ นะคะทุกคน นี่บรรยากาศตอนสี่ทุ่มในสนามบินไทเปนะคะ ก็ยังมีคนช้อปปิ้ง ซื้อรถ บี เอ็ม ราคา หกร้อย เหรียญ ให้ลูกชายที่ดิวตี้ฟรีนี่เองนะคะ ลูกชายอยากได้มาก ชอบรถมาก
เอาบัตรเย็นมาพบกับ บอลมันไทยเลย
ว่าไง
พี อาร์ สิบหก ลอสแอนเจลิส อาคินครับ
เอาของเลยเอาของ
อาคินได้ บี เอ็ม แล้วใช่ไหม
อืม
เออย่าไม่ต้องซื้อแล้วใช่ไหม
อืม
เนาะใช่ไหมลูก ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันบนเครื่องบินสายการบิน EVA Air แล้ว และตอนนี้เราก็กำลังจะไปลงเครื่องที่ แอล เอ เอ็กซ์ นะคะ ที่ America ที่นั่งก็จะเป็นแบบ PremiumEconomy นะคะ เหมือนเดิม เหมือนครั้งแรกที่เรานั่งมานะคะ สามารถเอนปรับเบาะได้นะคะ แล้วก็มี sanitary pad ให้ นี่ค่ะ earplug ลิปสติก ลิปมัน เป็นหวี มีถุงเท้าให้ด้วย ผ้าปิดตา ครีมทา แล้วก็มีแปรงสีฟันกับยาสีฟัน ของที่ให้มานะคะ ก็จะมีรองเท้า มีน้ำดื่มหนึ่งขวดนะคะ ต่อคนต่อที่นั่ง แล้วก็มีหูฟัง ฟัง และแล้วมื้อแรกบนเครื่องนะคะ ทุกคนก็จะมีขนมปัง มีเนยด้วย เนยเพรสซิเดนต์ก็มีเมนูไก่ เมนูไก่ ข้าว แล้วก็ผัก มีน้ำแอปเปิ้ล สลัดกุ้ง กับอกเป็ด ผลไม้ แล้วก็เค้กนะคะ น่ากินมาก เย็น ตรงนี้นะคะก็เป็นที่โรงแรมโมเทลนะคะที่พักของเรา ห้า วันนะคะ America Best Value Inn นะคะ ตรงนั้นก็จะเป็นออฟฟิศซ้ายมือนะคะ แล้วก็ที่จอดรถก็เยอะพอสมควรนะคะ ตรงห้องพักนี่ก็จะมีแบบเป็นสองชั้นแบบน้อยห้อง แต่ว่าก็เงียบเงียบสงบดีนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นร้านอาหารไทยที่คนไทยต้องมากินร้านนี้ Good morning ไปไหนครับวันนี้ครับ อาคินไปไหนครับ
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> รอรถอยู่ รอรถพี่เขามารับนะคะ ตรงข้ามกับโรงแรมก็จะเป็น ninety-nine Store นะคะ มีของใช้เยอะแยะมากมายที่ราคาแบบไม่แพง ตอนนี้เราอยู่กันที่ทอร์เรนต์นะคะ เป็นย่านย่านหนึ่งที่คนมาเที่ยวลองบีชทะเลที่ America นะคะ ก็จะอยู่ทอร์เรนต์แดดก็มีลมเย็นก็มีนะคะ ตรงนี้จะเป็นร้านซีฟู้ด แล้วก็เป็นร้านราเมง